เดือนหน้าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข้อมูลลำดับขั้นตอนตรวจสอบ กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุคนพิการได้สิทธิลงได้ทางรัฐไม่ติดรายได้เกินกระทรวงการคลังแจ้งเดือนหน้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดลงทะเบียนครั้งใหม่มีข้อมูลลำดับขั้นตอนได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรวจสอบคุณสมบัติเช็ครายชื่อบัตรคนจนรัฐจ่าย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เดตสิทธิสวัสดิการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากรัฐบาลไทยเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาล่าสุดกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุคนพิการได้สิทธิลงได้เงื่อนไขไม่ติดรายได้เกินเกณฑ์ เช็คเลยกระทรวงการคลังแจ้งเดือนแล้วเดือนหน้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านซุปเปอร์แอป แอปทางรัฐวางกรอบเปิดลงทะเบียนครั้งใหม่ มีข้อมูลลำดับขั้นตอนได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรวจสอบคุณสมบัติอะไรบ้าง เช็ครายชื่อคนมีบัตรคนจอจานนหนู สองห้าหกแปด รัฐจ่าย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ใครได้เงินบ้าง หลังลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าสู่ปีที่สองจะมีการลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง โดยกระทรวงการคลังแจ้งจะมีการเปิดให้ประชาชนคนไทย ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือบัตรคนจนรอบใหม่ โดยณช่วงเวลานี้กำลังจะครบ สอง ปีหลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียน เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ห้า กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิเข้าร่วมโครงการใหม่ กระทรวงการคลังแจ้งเดือนหน้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาภายหลังคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ว่าที่ประชุมได้รับทราบและได้หารือการเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งจะเริ่มก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข้อมูลกลไกการดำเนินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลำดับขั้นตอนได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรวจสอบคุณสมบัติอะไรบ้าง เปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูลของผู้ลงทะเบียน และสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ใครต้องลงทะเบียนบ้าง เช็ครายชื่อหลักเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มเดิมคนเคยมีบัตรแล้วผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ในปัจจุบันจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่กระทรวงการคลังนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิอัตโนมัติ กลุ่มผู้ลงทะเบียนใหม่คนยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วไทยมีอยู่ราว สิบ ล้านคนคือกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิมาก่อนซึ่งมาจากประชาชนที่อายุครบ สิบแปด ปีที่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาปรากฏว่ายังมีกลุ่มตกหล่นจำนวน แปดแสน ที่ยังไม่มายืนยันตัวตน โหลดแอปฟรีทางรัฐเข้าระบบรอยืนยันตัวตนรับสิทธิลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยืนยันตัวตนรับสิทธิจะเริ่มได้ก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ซุปเปอร์แอป และขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน คุณสมบัติคนมีสิทธิลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีหรือภายในครอบครัว มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุคนพิการ ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน หรือในระดับครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวกรณีไม่มีครอบครัวห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตรมและที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน หนึ่ง ไร่และใช้ในการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน ยี่สิบห้า ตรวและรวมกันหมดแล้วพื้นที่การเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ คนมีบัตรคนจอจานนอหนู สองห้าหกแปด รัฐจ่าย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ใครได้เงินบ้าง วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท ต่อคนต่อ สาม เดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท